สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Tasanook24 ช่องที่พาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวสุดร้อนแรงแห่งยุค วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับดราม่าที่สะเทือนวงการบันเทิงและกฎหมายคดี สี่ ล้านบาทของจูน เพ็ญชุลีอดีตภรรยานักร้องดัง Num Kala กับจ๊ะโอ๋ งามพริ้งที่พลิกผันจนถึงศาลฎีกา ลองนึกภาพดูสิครับคำขอโทษที่เคยสัญญาจะจบทุกอย่างกลับกลายเป็นหมายศาลใบใหม่ เกิดอะไรขึ้น ความยุติธรรมจะลงเอยอย่างไร เตรียมตัวให้พร้อมเพราะ Tasanook24 จะพาคุณไปเจาะลึกทุกมุมของเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พอ ลาดเรื่องราวสุดเข้มข้นแบบนี้ไปเริ่มกันเลยครับ เรื่องนี้เริ่มจากจูน เพ็ญชุลีฟ้องจ๊ะโอ๋ งามพริ้งในฐานะมือที่สามที่ทำให้ครอบครัวของเธอแตกแยกศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ตัดสินให้จ๊ะโอ๋จ่ายค่าชดเชย สี่ ล้านบาท แต่เรื่องไม่จบง่ายๆเพราะล่าสุดจูนโพสต์ว่าเธอได้รับหมายฎีกาจากศาลหลังไปเคลียร์คดีที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการพร้อมตั้งคำถามว่า สี่ ล้านคือไม่จบที่ขอโทษคืออะไร ซึ่งย้อนไปเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ๊ะโอ๋เคยออกมาในรายการ Hone Krasae บอกว่าจะจ่ายเงินและไม่ยื่นฎีกาแต่สุดท้ายกลับมีหมายฎีกาเข้ามาเรื่องนี้จะลงเอยยังไงไปดูกันครับ ก่อนที่เราจะเจาะลึกเรื่องราวนี้มาดูกันครับว่าคดีของจูน เพ็ญชุลีและจ๊ะโอ๋ งามพริ้งมีประเด็นหลักอะไรบ้าง ที่ทำให้ทุกคนต้องจับตา ประเด็นแรกคือความขัดแย้งส่วนตัวที่กลายเป็นสอสังครามกฎหมายลองนึกภาพดูสิครับเมื่อความรัก และการทรยศนำไปสู่การต่อสู้ในศาลเพื่อทวงคืนศักดิ์ศรีคดีนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเงินสี่ล้านบาท แต่เป็นการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมในครอบครัวคุณเคยสงสัยไหมว่ากฎหมาย จะเยียวยาหัวใจที่แตกสลายได้จริงหรือ ประเด็นที่สองคือพลังของสื่อ และโซเชียลมีเดียจากโพสต์ของจูนที่กลายเป็นไวรัลไปจนถึงการปรากฏตัวของจ๊ะโอ๋ในรายการ Hone Krasae เรื่องนี้ถูกขยายจนกลายเป็นดราม่าสาธารณะสื่อทำให้เราเห็นทุกมุมของเรื่องราวหรือแค่จุดไฟให้ลุกโหมมากขึ้น และประเด็นสุดท้ายคือความซับซ้อนของระบบยุติธรรมการยื่นฎีกาในศาลฎีกาแสดงให้เห็นว่าแม้คำพิพากษาจะออกมาแล้ว ความจริงอาจยังไม่จบง่ายๆคุณคิดว่าการต่อสู้ที่ยืดเยื้อแบบนี้จะนำไปสู่ความยุติธรรมหรือแค่ยืดเวลาความเจ็บปวด นี่คือหัวใจของเรื่องราวที่ Tasanook24 จะพาคุณไปสำรวจต่อ มาเจาะลึกกันครับ เรื่องนี้เริ่มจากความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างจูน เพ็ญชุลี หนุ่มกะลาและจ๊ะโอ๋ งามพริ้งจูนฟ้องจ๊ะโอ๋ในข้อหาทำให้ครอบครัวแตกแยก โดยเรียกค่าชดเชย สิบ ล้านบาท แต่ศาลตัดสินให้จ๊ะโอ๋จ่าย สี่ ล้านบาท พร้อมดอกเบี้ยตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น และศาลอุทธรณ์คดีนี้ได้รับความสนใจอย่างมาก เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวแต่ยังเกี่ยวข้องกับภาพลักษณ์ของคนในวงการบันเทิง เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ๊ะโอ๋ออกรายการ Hone Krasae และกล่าวขอโทษจูนพร้อมยืนยันว่าจะจ่ายเงิน สี่ ล้านบาท และไม่ยื่นฎีกาคำพูดนี้ทำให้หลายคนคิดว่าเรื่องจะจบลงแต่จูนกลับโพสต์ถามว่า สี่ ล้านจะจ่ายกี่โมง ซึ่งกลายเป็นไวรัลในโซเชียลมีเดียต่อมาในการไลฟ์สดที่ทอกับทนายพัฒน์จูนย้ำว่าเธอไม่รับเงินผ่อนเพราะตอนเอาไปไม่ขออนุญาตตอนคืนจะมาผ่อนได้ยังไง คำพูดนี้สะท้อนความรู้สึกของจูนที่ต้องการความยุติธรรมเต็มที่ แต่พลิกผันครั้งใหญ่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จูนโพสต์ว่าเธอได้รับหมายฎีกาหลังไปศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการพร้อมตั้งคำถามว่าที่ขอโทษคืออะไร นี่แสดงว่าจ๊ะโอ๋หรือตัวแทนของเธออาจยื่นฎีกาแม้ว่าก่อนหนนี้จะบอกว่าไม่ยื่นนี่ทำให้เกิดคำถามถึงความจริงใจของคำขอโทษและความซับซ้อนของคดีนี้ วิเคราะห์ คดีนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน สี่ ล้านบาท แต่เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีความยุติธรรม และการจัดการความขัดแย้งในที่สาธารณะการที่จูนเลือกใช้โซเชียลมีเดียเพื่อสื่อสารทำให้เธออาจได้รับการสนับสนุนจากแฟนๆแต่ก็อาจเพิ่มความตึงเครียดในคดีในทางกฎหมายการยื่นฎีกาเป็นสิทธิ์ของจำเลยแต่ต้องเน้นประเด็นข้อกฎหมายเพราะข้อเท็จจริงถูกตัดสินไปแล้วในศาลชั้นต้นและอุทธรณ์ ดังที่อาออสแนะนำว่าศาลฎีกาต้องเน้นข้อกฎหมายเพียวๆ มุมมองเพิ่มเติมคดีนี้สะท้อนว่าเมื่อความขัดแย้งส่วนตัวกลายเป็นประเด็นสาธารณะมันอาจยืดเยื้อ และกระทบทุกฝ่ายรวมถึงลูกของทั้งสองฝ่ายด้วยการที่จ๊ะโอ๋เคยถอนฟ้ององค์จูนในคดีอื่น เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แสดงถึงความพยายามยุติข้อพิพาทแต่การยื่นฎีกาครั้งนี้อาจบ่งชี้ว่าเธอยังไม่ยอมรับคำตัดสินเต็มที่ คดีของจูน เพ็ญชุลีและจ๊ะโอ๋ งามพริ้งไม่ได้เป็นแค่ดราม่าในวงการบันเทิงแต่ยังสอนบทเรียนชีวิตที่เราทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ครับ ข้อแรกคือความสำคัญของกฎหมายครอบครัวลองนึกภาพครอบครัวที่แตกสลายเพราะบุคคลที่สามกฎหมายไทยให้สิทธิคู่สมรสฟ้องเรียกค่าชดเชยได้เช่นในคดีนี้ที่ศาลสั่งจ่าย สี่ ล้านบาทแต่มันทำให้คุณสงสัยไหมครับว่าเงินจะชดเชยความสูญเสียทางใจได้จริงหรือ ข้อที่สองคือการจัดการความขัดแย้งในยุคโซเชียลมีเดียการโพสต์ของจูนบน เฟซบุ๊ก และ TikTok ทำให้เธอได้รับกำลังใจแต่ก็จุดไฟให้ดราม่าลุกลามคุณเค อย่าคิดไหมว่าการระบายออนไลน์อาจทำให้เรื่องที่แก้ได้ง่ายกลายเป็นสงครามยืดเยื้อ ข้อที่สามคือความเข้าใจกระบวนการศาลคดีนี้สอนเราว่าศาลฎีกาเน้นข้อกฎหมายไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่ตัดสินไปแล้วการสู้คดีต้องใช้กลยุทธ์ และความอดทนคุณรู้สึกอย่างไรกับการที่คดีอาจยืดเยื้อหลายปี และบอเซียสุดท้ายที่ Tasanook24 อยากฝากคือพลังของการสื่อสารและการให้อภัยถ้าทุกฝ่ายพูดคุยกันตั้งแต่แรก หรือเลือกที่จะปล่อยวางเรื่องนี้อาจไม่ต้องถึงศาลเลยคุณคิดว่าการให้อภัยสำคัญแค่ไหนในชีวิต มาแชร์ความคิดในคอมเมนต์นะครับ และนี่คือเรื่องราวสุดเข้มข้นของจูน เพ็ญชุลีและจ๊ะโอ๋ งามพริ้งที่ยังคงทิ้งปริศนาไว้ให้เราติดตาม คุณคิดว่าคดี สี่ ล้านบาทนี้จะจบลงที่ตรงไหน ความยุติธรรมจะเป็นของใคร อย่าปล่อยให้คำถามนี้ค้างคามาแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์เลยครับ และถ้าคุณหลงใหลในดราม่าที่ทั้งสะเทือนใจ และชวนคิดแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Tasanook24 เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวที่เราจะพาคุณไปสำรวจต่อไป ครั้งหน้าจะเป็นปมปริศนาอะไร จะมีดราม่าใหม่ หรือคำตอบที่รอคอย มาร่วมเดินทางไปด้วยกันที่ Tasanook24 นะครับ สวัสดีครับ